สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลย์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนเมษายนกัน ไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ ก็คือไพ่ The Hermit The Tower Knight of Pentacles The Hierophant 9 ไม้เท้า 5 เหรียญ 2 ไม้เท้า 6 ถ้วย Queen of Cups 3 ไม้เท้า 6 ไม้เท้า 7 ไม้เท้านะคะ เดือนนี้เนี่ย เรื่องการงานค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ การงานนะตอนนี้เรารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณเองเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ skill ได้ใช้ตัว experience นะคะ ในเรื่องของ การทำงานค่อนข้างเยอะเลยนะ คุณต้องเอา ประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมานะคะ ในการที่มาแบบช่วยในการทำงาน โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆของการทำงานของคุณเกิดขึ้น เป็น The Tower ขึ้นมา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะให้มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดมาโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว นะคะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เรารู้สึกว่า คุณเองก็พอจะเดาออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการที่แบบ คุณอาจจะเคยคิดเอาไว้ว่าสักวันมันต้องเกิดขึ้นนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่ว่า คุณเองอาจจะยังรู้สึกแบบตกใจอะเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานนะคะ เปลี่ยนงานหรือว่าบางทีอาจจะต้องออกจากงานกระทันหัน ซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณท้อเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกคือคุณคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบเร็วมากๆขนาดนี้ คุณเองอาจจะไม่ได้แบบตั้งรับอะไม่ได้ตั้งรับแบบ เตรียมพร้อมไว้อย่างดีอะอาจจะมีปัญหานะคะ โดยที่คุณเองรู้สึกว่าคุณโดนถูกทิ้ง คุณกลายเป็นว่าคุณไม่ได้เป็นถูกคนที่ถูกเลือกอะค่ะ ทั้งที่ มันมีความน้อยใจด้วยอะ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมา คุณทำงานคุณเต็มที่ คุณเอางานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณตลอดเลยอะแต่ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นว่า คุณถูกว่า เป็นหนึ่งในคนที่ต้องออกอะในคนที่โดนถูกแบบทิ้ง ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมตอนนี้ แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเพราะว่าเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ดีกว่าเดิมของชีวิตของคุณนะเพราะว่ามันจะส่งผลให้คุณเนี่ย ไปได้งานในที่ที่ดีกว่านะในที่ที่แบบ มันเหมาะสมสำหรับคุณมากกว่าบางคนเนี่ยคุณอาจจะไปได้งานที่เป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงมากๆนะคะมากกว่าที่เก่าโดยที่ตัวของคุณเองอ่ะก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าจะได้งานนี้แต่อยู่ๆสมัครไปก็ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวอย่างที่เราบอกคือคุณต้องใช้ตัวประสบการณ์ของคุณมากๆเลยนะคะคือ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่คุณอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ แต่ว่าตัวของคุณอาจจะไม่ได้มีความลำบากอะไรมากนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับตัวเพราะว่า คุณรู้สึก ว่ามันเป็นสิ่งที่ ถามว่า กลัวไหมคุณกลัวแหละแน่นอนมันมีความกลัวอยู่แล้วถ้าสมมติเราต้องเปลี่ยนงานต้องทำอะไรใหม่ๆอะเนาะแต่ว่า ตัวของคุณเองอะคุณมีความคามคุณมีความสงบนิ่งมากพอที่จะไม่ทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ายิ่งคุณลงแรงคุณพยายามไปเท่าไหร่นะ ความสำเร็จอะมันจะยิ่ง บอกตัวเองมากขึ้นอะ นะมันจะมีความสำเร็จรออยู่เป็นความสำเร็จโดยที่ เดือนนี้มันเป็นเรื่องของความ เซอร์ไพรส์สิ่งที่คุณไม่ทันได้คาดคิดสิ่งที่คุณไม่ทันได้ตั้งรับแต่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณหมดเลยอะนะคะ อะไรที่คุณคิดว่ามันเคยมั่นคง งานเก่าที่คุณเคยรักมากคุณรู้สึกว่าที่ทำงานคุณก็รักคุณนะแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงแบบชั่วพริบตาเลยอะคือคุณอาจจะต้องออกจากงานและในพริบตาเดียวคุณก็จะได้งานใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าไองานใหม่ของคุณอันเนี้ยอาจจะเป็นงานที่ เป็น multinational อะนะคะคือต้องทำงานร่วมกันในหลายๆประเทศคือทำงานร่วมกับชาวต่างประเทศด้วยคือจะไม่ได้แบบมีแค่คนไทยอย่างเดียว นะ เป็นงานที่เรารู้สึกว่ามันแฮปปี้กว่าแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในโรใหม่ตัวนี้มากๆเลยไม่ต้องกลัวไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนะคุณอาจจะรู้สึกกลัวและรู้สึกว่าแบบโดดเดี่ยวมากๆในช่วงแรกๆแต่ว่า มันคือสิ่งที่คุณต้องก้าวผ่านมาให้ได้เพื่อที่จะไปสู่ขั้นต่อไปนะคะเป็นขั้นต่อไปที่ดีกว่าที่มันมั่นคงกว่านะอันนี้มันคือเป็น3ไม้เท้า3ไม้เท้านี่คือการเตรียมพร้อมที่จะไปสู่4ไม้เท้าที่มันมีความมั่นคงที่สุดเลยนะคะ คุณมีไพ่6ไม้เท้าเข้ามา6ไม้เท้าคือไพ่ของการเฉลิมฉลองไพ่ของเกียรติยศไพ่ของความสำเร็จนะจะกลัวอะไรอีกนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเลย ต่อให้เกิดอะไรขึ้น คุณมี The Hierophant เป็นคนที่คอยคุ้มครองคอยดูแลคุณอยู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือคอยที่แบบส่องทางให้กับคุณนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ไปนะคะตอนนี้ คุณจะได้เห็น ภาพ ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคนที่คุณคิดว่าเป็นมิตรแท้ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่มิตรแท้ก็ได้ในที่ทำงานนะThe Tower เข้ามาเนี่ยเข้ามาให้คุณเห็น 1 สันดานคนสิ่งที่อยู่ในใจคนนะคะ 2 คือ เข้ามาเปลี่ยนโลกของคุณเข้ามาเพื่อที่จะทำให้อะไรที่มันไม่แข็งแรงอ่ะมันจะถูก เช็คมันจะถูกแบบทำให้มันสั่นคลอนแล้วให้มันล้มไปเพื่อที่จะสร้าง foundation ใหม่สร้างพื้นฐานใหม่ขึ้นมาให้คุณเนี่ยมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่ตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังเรียนอยู่ แล้วรู้สึกว่าจะไปอย่างดีนะแต่ต้องผ่านช่วงที่ถามว่ามันเหนื่อยมันหนักแต่คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะ การเรียนตอนนี้เนี่ยบางคนคืออาจจะเจอเรื่องของงานกลุ่มหรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องทำร่วมกับคนหลายๆคนแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการร่วมมือที่ดีเท่าไหร่บางคนอาจจะต้องทำงานคนเดียวนะ เรารู้สึกว่าตอนนี้ มันเป็นช่วงที่ คุณเองอ่ะ จะต้องแสดงความสามารถของคุณออกมานะคะ เป็นช่วงที่จะต้องแสดงความสามารถออกมา ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครช่วยก็ตามนะ สำหรับคนที่เรียนอยู่ตอนนี้คือมันเหมือนกับเป็น pressure อะที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้เป็นเหมือนอีกบทเรียนหนึ่งเป็น The Hermit ที่เข้ามาที่สอนคุณให้คุณได้เห็นภาพที่แท้จริง คนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่คุณคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนดีเขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิดนะคะคือมันจะแสดงให้เห็นเลยว่าแบบ คนที่เรารู้สึกดีด้วยเขาเป็นคนยังไงกันแน่นะบางคนคิดว่าเฮ้ยเราทำงานกลุ่มร่วมกันเขาคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยแต่ว่ามันอาจจะส่งให้คุณเห็นก็ได้นะว่าคนที่เป็นเพื่อนที่ดีความจริงไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่ดีก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ การเงินตอนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุล การเงินเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะเพราะว่าตอนนี้เงินที่ได้มา คุณอาจจะ รู้สึกว่าได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็หมดไป คือ ไม่มีอะไรที่แบบ ได้มาง่ายๆเลยตอนนี้หางานหาเงินจนแบบ มันท้อไปหมดเลยนะคะบางที เรารู้สึกว่า คุณเองอะพยายามมากๆเลยนะ ขอโทษค่ะ บางคนอะคือคุณพยายามมากๆในการหาเงิน ในการที่แบบ หมุนเงินไป แต่ว่า ตอนนี้ ดูสิ จากไพ่คือ5เหรียญคือ มีแต่คุณที่หา แต่ว่ามีคนมาร่วมใช้อ่ะ ตอนนี้เนี่ย เงินก็ได้มายากมากๆเลยนะ ถ้าสมมติจะทวงถามเงินจากใครอะไรยังไงใครที่ยืมไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบ ไม่ง่ายเลย ต้องมีความอดทนมากๆ คือ ตอนนี้ถ้าอยากจะเซฟตัวเองคืออย่าเพิ่งไปให้ใครยืมหรือว่าอย่าช่วยเหลือใครจนตัวเองลำบากนะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์สูงมากๆเลยว่า คุณเองจะมีความลำบากในเรื่องของการเงินในเดือนเมษายนน่ะมากๆ แล้วคือกว่าจะได้เงินอีกทีหนึ่งคือช้านานความช่วยเหลือมาแบบช้ามากๆอ่ะ แต่ก็มีแหละก็มีคนช่วยเหลือนะ แต่ว่ามาแบบช้าช้ามากๆเลย อันนี้ขอบอก คือคุณต้องแบบ ต้องกัดฟันสู้จริงๆอ่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบหมุนเงินได้ค่อนข้างยากนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้ มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาแหละ เป็นชาวลัคนาราศีธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกัน แล้วก็มังกร กันค่อนข้างมาเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็พฤษภด้วย แล้วก็ชาวธาตุน้ำก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี กรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ เขาคนนี้เนี่ยมาแต่ เขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณนะ ที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง นะ กลับเข้ามาเพราะว่า เขารู้สึกว่า ตอนนี้เขารับรู้ได้ถึงสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาแล้วอะ คือคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกมานะ คุณอาจจะชอบคนคนนี้มากๆเลย แต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเหมือนมีใครอีกคนนึงอยู่แล้วตอนที่คุณพยายามเข้าหาเขา เขาอาจจะมี Queen of Cups ของเขาอยู่แล้วในตอนแรกนะคะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้สนใจในสิ่งที่ คุณทำให้ คืออาจจะไม่ได้แบบเป็นแฟนกับ Queen of Cups นะ แต่ว่าอาจจะเหมือนแบบ เหมือนชอบ หรือว่าอาจจะคุยกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วคุณเองก็เหมือนเข้าไปหาเขา คุณอาจจะเข้าไปในช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่ดี เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณ ทำให้คุณรู้สึกแบบ โดดเดี่ยว ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้ถูกต้อนรับอะในความสัมพันธ์ คุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ give up คือยอมแพ้แล้วก็เดินออกมานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเดินออกมา คือคุณแบบได้ทำทุกอย่างแล้วอะได้ทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ของคุณแล้ว แต่ว่าดูสิไพ่ของการโดนถูกหันหลังให้มีถึง2ใบด้วยกันเลยอะเนี่ย ใบแรกคือ2ไม้เท้า ใบที่3คือ3ไม้เท้า นะคะ ตอนแรกเนี่ยดูสิ เขาตั้งแต่แรกเลยก็มีคน2คนที่อยู่ในความคิดเขาอยู่แล้วอะมีทั้งคุณแล้วก็มีใครอีกคนนึง แล้วเนี่ย พอมันเป็น3ไม้เท้าเสร็จปุ๊บเขาหันหลังให้กับคุณเลยอะ คุณเองอาจจะรู้สึกท้อไปเองจนแบบมันจบแล้วความสัมพันธ์ แต่อยู่ไม่อยู่เนี่ยในเดือนเมษายนนี้นะคะ เขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาอะแล้วพอมันหายไป เขารู้สึกว่า เขาต้องการมันกลับมาอีกครั้ง ต้องการให้คุณกลับไป อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณแบบชัดเจนนะ เพราะเขาเองก็มีอีโก้สูงมากๆ คนคนนี้นะคะ อีโก้ของเขาสูง เขาไม่พูดออกมาตรงๆหรอกว่าเขาอยากให้คุณกลับไป แต่ว่าเขาอาจจะแบบมาวนเวียนในชีวิตของคุณบางทีก็อาจจะแบบมีการบังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ย นะ หรือว่าอาจจะมีแบบการถามเรื่องของคุณจากเพื่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ย คืออยากรู้ความเป็นไปของคุณ อยากรู้ว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยัง นะคะ หรือถ้าสมมติคุณอาจจะแบบมีคุยกับใครอยู่แล้วอะเขาอาจจะกลับเข้ามาแล้วทำให้คุณหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง คือกลับเข้ามาหาคุณเป็นประมาณว่าแบบหมาหวงก้างอะไรอย่างงี้ไปเลยอะ แต่ว่าเขาก็ยังมีอีโก้ของเขาที่แบบสูงมากๆ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะให้คุณกลับมา แต่ว่า เขาเองก็ยังเคลียร์เรื่องรักสามเศร้าไม่ได้ เขายังเคลียร์อีกคนที่เป็น Queen of Cups ยังไม่ได้ ก็ยังอยู่ คือถ้าสมมติคุณกลับไปหาเขาอะ มันเหมือนคุณเองอะก็ต้องเจอในเรื่องของรักสามเศร้า คือเขายังไม่สามารถที่จะแบบ เลือกได้ว่าจะเลือกใคร เขาชอบที่จะมีคุณสองคนน่ะ อยู่นะคะ เขาชอบที่จะมีการดูแลจากคุณ เขาค่อนข้างเคยชินกับการที่แบบมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา แต่เขาเองก็รู้สึกแบบ เขา ค่อนข้างมองว่า Queen of Cups เนี่ย เป็นอะไรที่เขาไม่สามารถครอบครองได้ หรือว่าเป็นคนที่มีค่ามากๆ สูงค่ามากๆ จนเขาเองรู้สึกว่าแบบ หูถ้าได้มานี่เขาคงแบบดูแลอย่างดี คงแบบไม่กล้าทำอะไรให้เสียใจอะไรอย่างเงี้ย คือเป็น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักที่เขามีให้กับ Queen of Cups แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเขารู้สึกว่า Queen of Cups คนเนี้ย อีกคนหนึ่งอะนะคะ เป็นคนที่มันตรงตามสเปค ตรงตามใจเขา แล้วเขารู้สึกว่าเป็น คนที่คงจะดีถ้าได้แต่งงานด้วย มีความเป็น Hierophant มีความเป็นแบบ มีความคาดหวังว่าตัว Queen of Cups คนเนี้ยจะเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบ ภรรยาที่ดี ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายเขาก็รู้สึกว่าเป็นสามีเนี่ยอุดมคติของเขาอะ แต่ว่าตัวของคุณเองอ่ะอาจจะไม่ใช่คนในความคิดไม่ใช่คนในอุดมคติของเขา แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าสบายใจมากๆกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้มันอยู่ที่คุณเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเลือกยังไงระหว่างที่คุณจะเริ่มต้นกับใครใหม่หรือว่าคุณจะอยู่กับคนเก่าคนนี้แต่ว่าก็ยังต้องแบบ เนี่ยอยู่ในรักสามเศร้า อยู่ในรักสามเศร้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ตอนนี้ เรารู้สึกว่าคุณเองพยายามที่จะค้นหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า คุณเองมีข้อสงสัยมาโดยตลอดเกี่ยวกับความรักของคุณกับคนรักของคุณ คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเหมือนมีการเปลี่ยนไป จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนตังหงิดใจ คุณอาจจะกำลังหาหลักฐานหรือว่าคุณอาจจะกำลังเหมือนสืบหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาอยู่ตอนนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้รับรู้ความจริงที่คุณต้องการอยากจะรู้แต่ว่ามันอาจจะเป็นความจริงในด้านที่ค่อนข้างลบในด้านที่ทำให้คุณต้องเสียใจ เป็นความจริงที่ปวดใจที่ต้องรู้ อาจจะเป็นในเรื่องของการมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์โดยที่คุณเองไม่ทันได้คาดคิดนะคะ คุณเองรู้สึกว่า คนรักของคุณถามว่าเขายังดูแลคุณดีอยู่ไหมเขาก็ยังดูแลคุณดีอยู่แต่เขาก็ดูแลอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวจะเห็นได้ว่าใน ไพ่ใบเนี้ย เรามองเห็นแค่คนสองคนนี้ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วยังมีคนอีกคนหนึ่งที่กำลังเดินหันหลังไปนะ เรารู้สึกว่าเขาก็ทำดีกับเรานะแต่เขาก็มีใครอีกคนหนึ่งที่เขาก็ทำดีด้วย มากๆอ่ะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเองอ่ะตอนนี้คือแบบเหมือนช็อกไปกับการได้รับรู้ความจริง นะคะแล้วบางคนตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า อยากที่จะเลิกอยากที่จะเดินออกไปนะมันมีการเดินออกไปเห็นไหมจากไพ่อ่ะคือคุณหันหน้าไปอีกทางนึงแล้วคุณไม่ได้อยู่แบบ ทางเดียวแล้วอะคุณหันหน้าไปอีกทางให้กับคนรักของคุณแต่คุณอยากไปแบบสง่างามคุณไม่ได้อยากไปแบบที่คุณต้องแบบ เป็นคนแพ้อะ เรารู้สึกว่าถ้าคุณออกไปตอนนี้คุณจะกลายเป็นผู้ชนะ นะคะเพราะความรักมันกลายเป็นว่าเป็นรักสามเศร้าไปแล้วตอนนี้คือคนรักของคุณเนี่ยเขา เหมือน มีใจให้คนอื่นด้วยนะ บางคนคือคุณ กับเขาเนี่ยผ่านอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะแต่พอมาวันหนึ่งที่เขาเหมือนมีทุกอย่างพร้อมอย่างเงี้ย เหมือนเขาเองก็ ไปมีใครคนหนึ่งทำให้คุณค่อนข้างทุกข์หนักทำให้คุณรู้สึกว่าแบบโดนทรยศหักหลังแบบรุนแรงมากๆแต่คุณก็เข้มแข็งพอที่จะไม่ร้องขอให้เขากลับมาคุณพร้อมที่จะเดินออกไปเลยอ่ะ นะเดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง สำหรับคนโสดนะคะ Song of the Siren นะคะ นี่ไง คนเก่าๆของคุณเนี่ย เขาได้รับรู้แล้วอะ ว่าสิ่งที่เขา ได้รับจากคุณ คือเขารู้สึก appreciate มันมาก แล้วเขาไม่อยากที่จะแบบให้มันหายไป เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะ เขาค่อนข้างคาดหวังว่าคุณจะยังแบบยังยอมอยู่ในชีวิตเขา โดยที่เขาไม่สามารถให้ สถานะคุณได้นะ แต่ว่าคุณต้องยังอยู่อะ Engagement นะคะ เรารู้สึกว่าจะมีใครเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณแล้ว จะเป็นคนที่ เข้ามาโดยที่คุณเองเนี่ย ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ คนคนนี้ เป็น The Tower ที่เข้ามา คนคนนี้สามารถให้การ commitment ให้คุณได้ ให้ความมั่นคงให้กับคุณได้ แต่ เรายังไม่เห็นเขาตอนนี้ เราเห็นคนใหม่ คนเก่าของคุณอยู่นะคะ ที่ยังแบบ วนเวียนในชีวิตของคุณ เรารู้สึกว่า บางคน ที่กำลังคุยกับใครบางคนใหม่ๆอยู่ ที่เราบอกว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะคุยกับใครบางคนอยู่ แล้วคนเก่าของคุณกลับเข้ามาเป็นเหมือนหมาหวงก้างอย่างเงี้ย เหมือนเขาได้ยินข่าวนะ ว่าคุณมีการคอมมิตไป แล้วเหมือนเขาเองรู้สึกว่า ไม่ได้ละ ต้องเอาคุณกลับมา แต่คุณเองอะตอนนี้เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกโอนเอียงไปหาคนเก่า แต่คนใหม่เองก็เป็นคนที่ดีมากๆ จนคุณเองก็ ยอมที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครตอนนี้ที่ยังไม่มีคนใหม่ เรารู้สึกว่าเนี่ยกำลังจะเข้ามานะ คนใหม่ของคุณที่เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ที่จะรักคุณ ในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องไล่ตามอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความพอดีกันเกิดขึ้นเนี่ย เขากำลังจะเข้ามาแล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะ ว่ามันมีการคอมมิตกันนะว่าโอเคเป็นเราจะคบกันอะไรอย่างเงี้ย Free yourself นะคะ ชื่อก็บอกเลยนะคะ บอกว่าให้คุณเนี่ยปลดปล่อยตัวเองนะ อย่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ หรือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่ายังไปไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยขอแค่คุณมีความคิดว่าคุณอยากที่จะออกมา อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ตอบโจทย์ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเสียเวลาเนาะ เพราะว่า New Love นี่ไง เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเขาเข้ามาแล้วนะคะ อย่างที่เราบอกเลย ส่วนคนที่มีคู่นะคะไพ่ใบแรกของเราคือไพ่ Freedom นะ เรารู้สึกว่าค่อนข้างตรงมากๆเลยนะคะ Freedom คุณจะได้รับรู้และคุณจะได้เดินออกมานะ ไม่มีใครที่สามารถมาช่วยคุณตัดสินใจได้ คุณเองจะมีการตัดสินใจที่แบบ เขาเรียกว่าเฉียบขาดที่สุดแล้วอะ่ะ เป็นการตัดสินใจที่คุณเองต้องทำเพื่อตัวเอง ให้คุณเองเนี่ยมีความสุขให้ได้อะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอมันคือ deception มันคือการที่ คุณรู้สึกว่าโดนถูก ทรยศหักหลัง คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะ เขามีใครอีกคนที่ซ่อนอยู่โดยที่ ต่อหน้าคุณเขาก็ยังดูแลคุณดีอยู่ จนคุณไม่สามารถที่จะไว้ใจ คุณไม่สามารถที่จะมองเขาได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ Release your ex นะคะ เนี่ยมันเป็นการพูดถึงว่าคุณเองอะเหมือนทำใจต้องทำใจ พอทำใจเสร็จปุ๊บคุณพร้อมที่จะปล่อยเลยอะแล้วเขาก็จะกลายเป็นแค่แบบคนเก่าของคุณ นะ Stay optimistic about your love life นะคะ คุณเป็นคนที่คิดบวกนะ แล้วคุณก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าการผิดพลาดแค่ครั้งเดียวอะ่ะ มันจะมาทำลายความรู้สึกทัศนคติที่คุณมีต่อความรักอะ่ะ คุณยังเป็นคนที่คิดบวกในเรื่องของความรัก คุณยังรู้สึกว่าคุณ deserve love แล้วก็ มันก็กำลังจะมีใครคนใหม่ ๆ ที่เขารักคุณ แล้วเขาก็จะดูแลคุณได้ดีกว่าเดิม ได้ดีกว่าคนเก่านะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะอย่าเชื่อ 100%เพราะว่ามันเป็นการพยากรณ์แบบที่ เป็นโดยรวมมากๆ มันไม่ใช่การพยากรณ์แบบตัวต่อตัวที่มันจะมีความแม่น แม่นที่สุดคือ 70-80%ไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ